พ p นี này, ้เขาจะมาสอนวิธีอ้อมคำผลอื่นมัดเอาคำเออข่าแอปของหานคำพวงเมื่อกี้เขาเข่าแล้วบล้ออกจกระบบสื่อคำ ซื้อคำสะสมหรือไข่คำสะสมทอนคำเอาไข่ในแอปหรือว่าอ้อมในแอปนี่สบายซื้อคำสะสมเขาซื้อจํานวนหนึ่งเซนกิ๊บหรือว่าแล้วแต่ท่านจะอ้อมหรือว่าเขาปนเองก็ได้จํานวนเงิน2ล้านสามล้านเขาเพิ่มเองได้ถ้าเขาอ้อมจะกนั้นทัดไปเซนกิ๊บเขาจะได้ยูคำศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์แปดร้อย 6 8เรัมถัดไปจากนั้นเขาเลือกอยู่บัญชีเขาที่สำรักเงินย e Db หรือพัฒนากาันค้าได้เสีย2,000กีบคาธมเมียนของเขาเขาจะมาเสียทางย e อ b ดีบเอาจากนั้นต่อไปให้เขาเลือกบัตร ที่เขาจัดสำลักเงินแน่เรียบร้อยสำเร็จแซนต์กีบสำเร็จแล้ว